ช่วงเวลาที่ถนนที่เสื่อมสภาพจนเป็นข่าวใหญ่นี่คือสิ่งที่คุณควรรู้งานฟื้นฟูถนนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลกำลังดำเนินอย่างต่อเนื่อง โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมทีมงานสำคัญได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความคืบหน้าซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงแผนได้ในวันที่ 8 ตุลาคมนี้หากไม่มีฝนตกหรืออุปสรรคใดๆที่ขัดขวาง แต่ที่น่าสนใจคือแม้จะผ่านการประเมินหลายครั้งกลับมีประเด็นที่คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้เช่นการใช้เครนขนาดใหญ่สามตัวเพื่อทำงานในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงหรือการติดตั้งกล้องวงจรปิดกว่าสิบจุดเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของอาคารสน.สามเสนที่มีการย้ายเล็กน้อยแต่ยังปลอดภัยอยู่คำถามคือความปลอดภัยของประชาชนรอบบริเวณจะถูกจัดการอย่างไรหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด งานฟื้นฟูทั้งหมดมีแผนอย่างเป็นระบบแบ่งเป็นขั้นตอนหลักสามส่วน หนึ่ง การสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงด้วยการถมทรายและซีเมนต์ สอง การเสริมโครงสร้างด้วยการพ่นปูนหนา สิบเซนติเมตร สาม การปรับปรุงสภาพถนนให้กลับมาเหมือนเดิม ขณะที่ภาพรวมของงานลื่นไหลไปตามกำหนดแต่หากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยอาจต้องขยายเวลาออกไป หนึ่งถึงสอง วัน ตัวอย่างเช่นในการดำเนินงานวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานได้ใช้เครนขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายวัสดุเหลือที่อยู่ในหลุมและตัดสายไฟฟ้าที่ล้มอยู่ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงสุดเพราะการสูญเสียความปลอดภัยในพื้นที่นี้อาจส่งผลต่อทั้งเจ้าหน้าที่และผู้คนโดยรอบอย่างมากคุณคิดว่าความปลอดภัยของพื้นที่นี้จะถูกจัดการได้อย่างไรลองแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่าง